ต่อไปเป็นการบอกอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำวงจรตบมือเปิดปิดไฟนะครับ ตัวที่ 1 เป็น KY037 นะครับ แล้วก็ไฟสถานะ LED แล้วก็บอร์ด Arduino แล้วก็รีเลย์นะครับ แล้วก็หลอดไฟสำหรับแสดงการเปิดปิดไฟ 2 ดวงนะครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการทำงานของวงจรตบมือเปิดปิดไฟนะครับ เมื่อตบมือ 2 ครั้ง ไฟจะเปลี่ยนสถานะจากดับเป็นติดนะครับ และเมื่อตบซ้ำไฟก็จะดับนะครับ แต่เมื่อตบมือ 3 ครั้ง ไฟดวงที่ 2 ก็จะติดนะครับ และตบซ้ำไฟดวงที่ 2 ก็จะดับครับ และเมื่อตบมือ 1 ครั้งครับ ตัวโค้ดจะวิเคราะห์ว่าเป็นเสียงของตบนะครับ หรือไม่ทำให้ไฟเปลี่ยนสถานะ และเมื่อมีเสียงตบมือมากกว่า 3 ครั้ง ไฟก็จะไม่เปลี่ยนสถานะเช่นกันครับ ในที่นี้เมื่อมีเสียงตบมือมากกว่า 3 ครั้ง โค้ดวิเคราะห์จะวิเคราะห์ว่าเป็นเสียงของตบครับ